สวัสดีทักทายพี่น้องจ้ามื้อนี้พาเข้าป่ามื้อวันหยุดเนาะมื้อนี้เป็นวันชาติสวิตเด้อพี่น้องเด้ออ่ะวันชาติสวิตก็มาทักมาทายพี่น้องพาเข้าป่าค่ะ มาเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดบ่เอาฝากกำลังใจให้สู้ๆพี่น้องทางเมืองไทยเนาะตามแนวชายแดนแล้วก็อันทหารไทยทุกคนเนาะขอบคุณ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเพิ่นปกป้องเพื่ออธิปไตยของเฮาพี่น้อง เอานอกเรื่องแล้วมาดามแจ๋วเข้าป่าไปไปลุ้นนำกันว่าสิได้เฮ็ดบ่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศป่างามๆของเฮาค่ะพี่น้องจ้ะนี่เป็นเห็ดมันปูพี่น้องค่ะดอกใหญ่อยู่ค่ะกลุ่มนี้ออกไปแนมเห็นน่ะสี่ห้าหกดอกอยู่มันจะดอกใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยมาดามแจ๋วค่อยๆเก็บเอาเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเฒ่าเนาะเอาเฮ็ดให้มันหักอีกแล้วข่อยมื้อนี้เอาถุงมาได้พี่น้องบ่ได้กระตามาบ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดบ่นะก็เลยเอาแต่ถุงเข้ามาโอ้ยหม่องนี้เฒ่าแล้วใส่เบิ่งเอาได้บ่เสียดายเพิ่นพี่น้องนี่อืมค่ะมื้อนี้พบพ้อกันเป็นวันมื้อวันชาติสวิตเด้อที่มาดามแจ๋วถ่ายคลิปอยู่เป็นวันที่หนึ่งสิงหาเนาะพี่น้องเนาะวันชาติสวิตเซอร์แลนด์ละมื้อนี้เอายับมาเบิ่งนำกันนี่อีกค่ะพี่น้องเลาะป่าผู้เดียวคือเก่าค่ะโอ้เนี่ยเห็นเข้าไปพุ่นอีกพุ่นพี่น้องเหลืองๆ <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อนี่ออกอยู่หลายหม่องหลายบอนอยู่นี่ค่ะอีกค่ะดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องดอกเอฟเลยอืมสวยเนาะดอกหน่อยกำลังสิเกิดก็มีได้อพี่น้องซ้ำนี่กำลังกินนี่กำลังสิพอกินวันใดมันหน่อยเฮาก็เก็บไว้ก่อนนี่จังสี่จังสี่เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะนี่เก็บเพิ่นไว้ก่อนจังมาเอามื้อหลังตอนก็ไว้เพิ่นใหญ่พี่น้องออกมาจังสี่ล่ะเห็ดก็ได้อันนี้เห็ดมันปูนี่กินแซ่บเด้อพี่น้องทางภาษาฝรั่งเศสก็เอิ้นว่าช่องแทนนะคะอันนี้บ่ได้ออกเทิงภูเขาออกข้างป่าป่าข้างล่างพี่น้องนี่ล่ะก็สิออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ประมาณส่ำนี้ล่ะนี่ค่ะหมู่มาดามแจ๋วเพิ่นพากันขึ้นภูเขาเด้อพี่น้องขึ้นอันไปเก็บเทิงภูเขานะแต่ว่าข่อยไปนำเพิ่นบ่ได้ดอกเพราะว่าข่อยย่างภูเขาบ่ค่อยได้พี่น้องตั้งแต่เจ็บแข้งเจ็บขามานี่เก็บอยู่ทางพื้นราบนี่ล่ะเนาะก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องอืมนี่เห็นบ่คะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเห็ดอันมันปูพี่น้องนี่พี่น้องออกอยู่จังซี่ล่ะค่ะ เห็ดมันปูนะคะ เท่านี่แหละล่ะ นี่อีก โอ้ย นี่พี่น้อง นี่ มันปูนะคะวันนี้วันนี้พอแต่มันปูส่วนหลายพี่น้อง แต่ว่ากะสิเฒ่าแน่แล้วแต่ว่าเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ นี่สวยอยู่ ขาเพิ่นแข็งอะนะเบิ่งพี่น้องเอาได้บ่นี่ เปิดดอกแม่ <laughs> ถ้าพี่ใหญ่ไปตู่เถอะพี่น้อง ถืกฝนด้วยนี่ อืม ยังเอาได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าปลายเพิ่นกะสิอันนี้เนี่ยจักหน่อย นี่เบิ่งแหน่เบิ่งดอก อันนี้ถืกฝน อ๋อได้อยู่ได้อยู่แข็งอยู่ค่ะ ไปล้างเอา นี่พี่น้อง นี่อีก โอ้ยดอกนี่คือสิส่งบ่ได้ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งดอก <laughs> สองดอกปนอิ่มแล้วนี่ ใส่เบิ่งเอาได้บ่ เอาบ่ได้ดอกดอกนี่ เน่าแล้ว มาพี่น้องดอกแรกแหกหมานนำกัน เบิ่ง งามงามค่ะ เอามาตัดขา เป็นเห็ดเผิ่ง หวานเด้อพี่น้องเด้อบูเล่แซบนะคะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ แต่ว่ากะสิออก เอาได้อยู่แต่ว่าเอาไปไปผัดเลยหรือว่าสิเอาไป เอาไปผัดไปแกงเลยหรือไปเฮ็ดซอสหรือว่าเอาไปตากแห้งพี่น้องรุ่นนี้เนาะเพราะว่าท้องเพิ่นก็เริ่มสิเป็น สีสีเขียวเลย นี่ดอกนึง โตถ่ากินเพิ่นแล้วพี่น้องอืมเอาบ่ได้เด้อค่ะ มันเฒ่าเบิ่งพี่น้อง <laughs> เห็ดเผิ่งหวานเด้นี่ นี่ค่ะ งามอยู่ เอามาเก็บนำกัน พุ่นน่ะพี่น้อง วันนี้เงียบเงียบได้ป่าพี่น้องมันเป็นวันหยุดราชการ เออคนก็พอมันลง weekend เนาะเขาเจ้าก็ไปต่างประเทศเบิดค่ะก็มาดามแจ๋วก็เลยเข้าป่า ผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง <laughs> เห็ดเผิ่งหวานของเฮาพี่น้องอืมอวบๆอยู่ หวานแท้เด้พี่น้องแกงแซ่บ พันน่ะแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สะอ่อนเนาะ มันจะดอกงามๆ ว่าสิบ่เอาก็สิเก็บไปลวกไว้คือเก่าเพราะว่ามันออกมาหลายพี่น้องเสียดายเนาะ เออตรงย่างเก็บไปเอาดอกที่เฮาเห็นเห็นไว้หลายอยู่ <laughs> เพราะว่าเสียดายนะพี่น้องวันนี้ก็คือเก่าพี่น้องจ้ะ เก็บเห็ด ในป่า ในดอนคือเก่าเบิ่งดอกนี่ เห็ดเผิ่งหวานพี่น้องแซ่บโบเล่นะคะ เห็ดเผิ่งหวานหน้าฮ้อนพี่น้องโอ้ยข่อยก็สิได้ตั้งแต่เอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดตากแดดนั่นล่ะพี่น้องหรือเฮ็ดซอสเฮ็ดกินมื้อแลงเลยได้เลยถ้าว่าถามมื้ออื่นนี่อันนั้นเลยพี่น้องถ้ามื้ออื่นนี่ก็คือสิอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นก็สิอันโอ้ยกล้องข่อยเดี๋ยวเบิ่งดอกเห็ดเฮาพี่น้องค่ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็สิมีแมงกินนี่ล่ะดอกนี่ก็สิเฒ่าแหน่จักหน่อยแล้วล่ะค่ะพอได้อยู่พี่น้องก็บ่ถือว่าเฒ่าแต่ว่าเอาไปตากอันนี้ได้อยู่ตัดขามออกไว้หลายพี่น้องพี่น้องเอาไปตากแดดเอาเนาะเอาไปตากเฮ็ดแห้งอะนะพี่น้องเบิ่งดอกเพิ่นบ่แม่นน้อยๆพี่น้องดอกบักใหญ่หาเลาะป่าน้ำป่าน้ำดอนไปนี่ล่ะพี่น้องข่อยก็ได้มื้อวันชาติสวิตแต่ว่าข่อยก็มาลุยคือเก่าผู้ใดหยุดก็แล้วแต่ผู้นั้นแต่ว่าข่อยเข้าป่าคือเก่าพี่น้องถ้าบ่เข้าก็บ่ได้คลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเอามาลุยนำกันจ้าพี่น้องจ้าก็จักสิไผมาหาพ่อเนาะพี่น้องขึ้นอยู่ริมตอฟังแบบนี้ไหมเฒ่าเบิดแล้วล่ะเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องนี่เห็ดถ่านเด้พี่น้องเห็ดถ่านบ้านเฮานี่ค่ะนี่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าบ่เอาเด้พี่น้องคนก็ย่างอยู่แต่ว่าเห็ดเฒ่านี้จากพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็ดักถุงอยู่ด้วยปัตตานีพี่น้องอ๋อเออยังขาวๆอยู่ไปลวกไว้ต้นเพิ่นดอกงามอยู่เนาะพะนะพี่น้องบ่มีแมงซ้ำงามอยู่ค่ะใส่เบิ่งสามดอกแฝดนี่มันเป็นแนวใดขาก็เป็นคือเก่าอ๋อไข่แน่ไข่แน่เบิ่งดอกนี้ดูเออไข่อยู่ได้แต่ดอกก็เอาพี่น้องแมงมันจ่อนี่ตัดของตัดเข้าไปเลิกๆแบบนี้ถึงสิบ่มีแมงนี่พี่น้องไข่มุกค่ะพี่น้องจ้าเอาไปย่างย่างปิ้งตำแจ่วบรรยากาศป่าก็เงียบเหงาวังเวงเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยกับเขาคือเก่าอ๋อมีสองดอกคนบ่นี่อันนี้จะเป็นเห็ดค่ะว่าเห็ดน้ำหมากนะพี่น้องกินได้เด้อนี่ค่ะแกงรวบแซ่บเห็ดดินออกหลายพี่น้องเห็ดดินเห็ดดอนโอ้ดอกนี้ยังหน่อยอยู่งามเนาะข่อยสะอ่อนพี่น้องกินน่ะข่อยบ่เท่าใดดอกแต่ว่าความสะอ่อนของข่อยนี่ละหลาย ผึ้งแดงเบิ่งขาลายเพิ่นก็มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องอืม <laughs> มื้อนี้ลองเอาเห็ดแดงไปแกงเบิ่งพี่น้อง เคยกินแล้วล่ะแต่ว่าโดนแล้ว เพราะว่าเฮ็ดกินผู้เดียวมันบ่ค่อยเท่าใดพี่น้อง มันบ่คือกิน กันหลายๆคนเนาะ แต่ดอกเพิ่นงามๆพี่น้อง ดอกอ่อนๆขึ้นใหม่ๆนี่ ค่ะพี่น้องแซ่บคือกัน เขาเอาเห็ดผึ้งหวานเบิดแล้วพี่น้องหม้องนี่ ประมาณจักสิบกว่าดอกนี่ล่ะเหลือขามันเอาเปาะเอาแปะไว้ให้ตั้งหน้าไว้ให้มาดามแจ๋วเบิ่ง นี่เหลือแต่เห็ดพวกนี้ไว้ให้มาดามแจ๋ว เออเขาจะเอาไป ก็สิว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าขามันบักใหญ่หนึ่งเหลือไป นี่เหลือแต่เห็ดพวกนี้ไว้ให้มาดามแจ๋ว นี่พี่น้องแก่เบิดล่ะ หลายอยู่ ข้อยนึกว่ามีแต่ข้อยเก็บผู้เดียวมื้อนี้ คนเก็บเห็ดก็มีอยู่ตัวละพี่น้อง เขาฝากขามันไว้ให้ข้อยเบิ่งตั้งหน้า <laughs> ข้อยก็เลยรู้ว่ามีคนเก็บ เห็ดผึ้งหวานเพิ่นเอาไปเกือบเบิดแล้วพี่น้องโอ๊ยเต็มกำมือ อืมมาดามแจ๋วก็เลยเดี๋ยวเอาเก็บเก็บเอาเห็ดรวมมาตัน อืม รวมก็แซ่บอยู่ดอกเนาะ บ่ดอกเท่าเลย โอ้เฒ่าแล้ว มันดอกน้อยๆโพด <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นน่ะเห็ด ไปคักไปแน่แท้ นี่ เบิ่งข้างพี่ นี่ ขาลายพี่น้องเบิ่งออกไปจังซั่น เต็มหนึ่ง ผมไปเอามันดอกมันหน่อย โอ้คนเก็บเห็ดก็บ่จงไว้ให้มาดามแจ๋วจักดอกสองดอกไงเนาะเห็ดผึ้งหวานแหม จงไว้พะจงไว้แต่แบบนี้โอ้ย แต่ว่าก็แซ่บเด้อล่ะพี่น้องเด้อ ข้อยเอาไปแกงมื้อก่อนข้อยลวกกินซื่อๆน่ะลวก กินกับส้มตำเสยข้อยขี้คร้านแกง <laughs> ข้อยก็เลยลวกลองเบิ่งแซ่บอยู่ตัวล่ะมุนกุลุยกุลุยเข้าปากเสย เอาหัก นี่เห็ดแบบบ้านเฮาพี่น้อง ดอกนี้บานบ่เอาแล้วล่ะ ดอกตุ่มๆซ้ำนี่ หลายพี่น้อง เห็ดอันนี้ ฝรั่งบ่ค่อยกิน ฝรั่งส่วนมากก็สิเอาเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูจั่งซี้นะพี่น้อง มาทางนี้ นี่อีกพี่น้องเบิ่งดอกน้อยๆมัน ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อมันบานแล้วก็สิบ่เอาให้มันไปปล่อยไปเป็นเชื้อ นี่ค่ะ พวกนี้สิบ่เอา เอามาดอกใหญ่แท้ อุ๊ ข้อยนึกว่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย ไข่มุกงามๆ อืม ดอกงามๆตัดขาเบิ่งก่อน สิได้แต่ดอกคือเก่าพี่น้องเบิ่ง ตัวแมงมันกิน โอ้ย อันนี้งามอยู่ ค่ะ สวยๆ นี่พี่น้อง เห็ดแบบนี้เด้อ เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดอีหยังจั่งซี้ บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง ออกเป็นสายๆเลยค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่เบิ่ง เวียนหัวอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ข้อยพาพวกเจ้าเลาะเบิ่งแบบนี้ นี่เห็ดแบบนี้ หลายพุ่นน่ะ ออกไปพุ่นน่ะ เบิ่ง พาไปเบิ่งทางพี่พี่น้อง นี่ ออกนำใต้เงาไม้เงาตอกนี่ แม่นเบิดคือทางบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ออกไปทางพุ่น บ่แม่นน้อยพี่น้องจ้า อืม นะ ออกมาจั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่ แม่นเบิดเด้อค่ะนี่เด้อ นะ เห็ดดินเห็ดดอน บ่หลายแฮงพี่น้องจ้า เบิ่ง อืม ข้อยหั้งบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอาไปให้ผู้อื่นผู้เพิ่นกิน เบิ่งแหน่พี่น้องกำลังขึ้นงามๆเต็ม ไข่มุกพี่น้องพุ่นน่ะ อันน้อยๆก็มี หาเอาขึ้นใหม่ๆนี่พี่น้อง อันดอกใหญ่บ่เอา เอาแต่ดอกซ้ำนี่ นี่ตัดขา พี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วกะ มาเสิร์ฟความหมานซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ อ่ะก็ได้แน่อยู่ค่ะพี่น้องจ้าเป็นส่วนมากก็สิเป็นเห็ดรวมหั่นละหลายอยู่ เห็ดรวมไปหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ได้เอาตะกร้ามานำเนาะคิดว่าเห็ดมันสิจางๆลงแล้วล่ะข้างล่างเพราะว่ามาดามแจ๋วพ้อคนมาเก็บหลายพี่น้องโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดของไอ้สวิตเนาะเมื่อวานเขาเจ้าก็มาเก็บหลายอยู่เห็นเห็นหลายคนอยู่ก็เลยอ่ามาดามแจ๋วก็เลยว่าอาจสิบ่ได้เฮ็ดหยังหลายมื้อนี้ก็เลยถือว่าเก็บเห็ดรวมมาฝากพี่ตอนน้องค่ะจั่งใดถ้ามักคลิปก็มาดามแจ๋วก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อเอาเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะเอา ค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อน ขอให้พี่น้องทั้งเมืองไทยมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนทั่วโลกพี่น้องจ๋าเอาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ